ดู ห้า สำนวนจากของในบ้านกันค่ะ สำนวนที่ หนึ่ง sweep under the rug แปลตรงๆก็คือการกวาดเข้าไปใต้พรม เป็นสำนวนจะแปลว่าการแกล้งทำเหมือนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาหรือว่าปิดบังความผิดนั่นเอง He is trying to sweep the mistake under the rug. เขาพยายามที่จะปกปิดความผิดพลาดเนี่ยไม่ให้คนอื่นรู้ สำนวนที่ สอง bring to the table ถ้าแปลตรงๆก็คือการนำมาวางที่โต๊ะ จริงๆ แล้วประโยคนี้เป็นสำนวนนะคะ แปลว่าการนำทักษะหรือว่าประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ของตัวเองเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวม He is bringing his creativity to the table. เขาเนี่ยได้นำความคิดสร้างสรรค์มาเป็นประโยชน์กับทีมของพวกเราค่ะ สำนวนที่ สาม on the shelf ถ้าแปลตรงตัวก็จะแปลว่าอยู่บนหิ้งหรืออยู่บนชั้นวางนะคะ เป็นสำนวนแปลว่าถูกวางทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งาน ตัวอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้ขิมไม่ได้อ่านเลยซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ This book has been on the shelf since last year ก็คือหนังสือเล่มนี้มันถูกวางไว้ ถูกทิ้งไว้ ถูกดองไว้ไม่ได้อ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นเอง สำนวนที่ สี่ put all your eggs in one basket แปลตรงๆก็คือการเอาไข่ทั้งหมดเนี่ยไปใส่ในตะกร้าใบเดียว จริงๆแล้วเนี่ยประโยคนี้เป็นสำนวนนะคะ แปลว่าการเอาความหวังทั้งหมดเนี่ยไปใส่ในที่เดียวไปเสี่ยงในที่เดียว Don't put all your eggs in one basket อย่าเอาความหวังทั้งหมดมาใส่ในที่เดียวสิ เดี๋ยวก็จะเสียใจนะ
สำนวนสุดท้าย wash your hands of something แปลตรงๆจะแปลว่าล้างอะไรบางอย่างออกจากมือ แต่ถ้าเป็นสำนวนนะคะ จะแปลว่าเราล้างมือจากเรื่องนั้น คือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นแล้วนั่นเอง เช่น He's washing his hands off the project เขาเนี่ยวางมือจากโปรเจกต์นั้นแล้ว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับโปรเจกต์นั้นแล้วนั่นเอง
ถ้าเข้าใจแล้วลองเติมประโยคนี้ให้ได้ไหมคะ My coffee machine has been since last year. I haven't used it at all. เราจะเติมสำนวนอะไรดี คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวมาเฉลย